กราบสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก่อนอื่นเลยต้องขอแสดงความดีใจกับทีมอาร์เจนตินานะครับทีมฟ้าขาวสิ้นสุดการรอคอยของผู้ชายที่ชื่อว่าเมสซี่นะครับกัปตันทีมคนเก่งคนเก๋าในที่สุดเขาก็คว้าแชมป์โลกได้สมใจปรารถนาแต่เรื่องราวของชายคนนี้มันช่างแตกต่างกับเมสซี่เหลือเกินครับเพื่อนๆเรื่องราวของลุงหวินชายอายุห้าสิบแปดปีเขารอคอยหญิงสาวคนหนึ่งมาเป็นระยะเวลาแรมปีไม่เคยได้สัมผัสแม้แต่ขาอ่อนไม่เคยได้สัมผัสแม้แต่ปลายผมแต่เขากลับต้องสูญเสียเงินเป็นจำนวนหลายแสนบาทเรื่องราวของลุงหวินรุ่นใหญ่ไฟใกล้มอดมีที่มาที่ไปยังไงเหตุไฉนเขาถึงถูกสาวหลอกเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้เพื่อนๆฟังแบบเข้าใจง่ายๆตามสไตล์ A LO TEST มาฟังกันเลยครับผมลุงหวินเองนะครับประกอบอาชีพเกษตรกรนะครับเป็นชาวสวนยางอยู่ที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรอายุห้าสิบแปดปีเป็นรุ่นใหญ่ไฟใกล้มอดครับเพื่อนๆเป็นเบอร์ใหญ่อยู่ในหมู่บ้านครับแกก็ใช้ชีวิตของแกมาเรื่อยๆอยู่คนเดียวแบบเหงาๆในกระท่อมเล็กๆภายในสวนยางครับเพื่อนๆเนื่องจากว่าลูกหลานของแกนะครับได้แยกออกไปมีครอบมีครัวกันหมดแล้วนะครับแกก็เลยอยู่คนเดียวในสวนยางแห่งนี้ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับความชิบหายก็เข้ามาในชีวิตแกนะครับเมื่อมีคนในหมู่บ้านนะครับได้มากระซิบบอกแกว่ามีไก่หลงมามีหญิงสาวอยากทำความรู้จักแก ด้วยความที่แกเป็นรุ่นใหญ่เป็นชายเหงาครับเพื่อนๆแกก็เลยไปหาหญิงสาวคนนี้หญิงสาวคนนี้ชื่อว่าน้องทรายครับเพื่อนๆอายุเพียงสิบเก้าปีเป็นคนตำบลวังทองอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรเป็นหญิงสาวหน้าตาดีที่อยู่ในอำเภอเดียวกันบ้านใกล้เรือนเคียงไม่ได้ห่างไกลจากป่ายางของลุงสักเท่าไหร่พอลุงหวินไปเจอครับถึงกับยืนตะลึงถึงกับต้องชะงักนี่คือหญิงสาวที่ลุงใฝ่ฝันมานาน ดอกแรกจุดเริ่มต้นน้องทรายบอกว่าลุงหนูอยากรู้จักลุงหนูอยากคบกับลุง แต่มีเงื่อนไขครับเพื่อนๆหนูขอเงิน สามพัน ไปเลี้ยงหมูกระทะเพื่อนก่อนได้ไหมอยากพาเพื่อนไปกินหมูกระทะเดี๋ยวหนูจะกลับมาหาลุงที่กระท่อมกลางสวนยางนี่คือสิ่งที่น้องทรายเปิดมาตอนแรกเลยครับเพื่อนๆเปิดมาด้วยความสัมพันธ์แบบลึกซึ้งการที่เป็นรุ่นใหญ่ไฟใกล้มอดคนที่ห่างมือหญิงมานาน มันไม่มีอะไรจะเสียครับเพื่อนๆเงิน สามพัน แลกกับความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับหญิงสาวอายุ สิบเก้า ปีเป็นผมผมก็เอาครับเพื่อนๆมองเห็นอยู่ตรงหน้าว่านี่คือหญิงสาวหน้าตาดีหน้าตาสะสวยแล้วข้อเสนอมันเย้ายวนครับเพื่อนๆแค่เงิน สามพัน แลกกับความสัมพันธ์ลึกซึ้งใครไม่เอาก็โง่แล้วครับเพื่อนๆลุงหวินไม่พูดพร่ำทำเพลงครับควักเงิน สามพัน ให้หญิงสาวเพื่อนำไปกินหมูกระทะกับเพื่อนๆหลังจากนั้นลุงหวินกลับมาที่กระท่อมกลางสวนยางครับเพื่อนๆมาอาบน้ำแต่งตัวรอจัดที่หลับที่นอนให้เข้าที่เข้าทางเพื่อที่จะเผด็จศึกหญิงสาวยังไงก็แล้วแต่ค่ำคืนนี้ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาด จนแล้วจนรอดครับเพื่อนๆ จากนาทีเลื่อนไปเป็นชั่วโมงจากชั่วโมงเลื่อนไปหลายๆชั่วโมงลุงหวินนอนรอตัวเกร็งอยู่ในกระท่อมกลางสวนยางครับเพื่อนๆบางครั้งบางคราวมีรถมอเตอร์ไซค์ขี่ผ่านมาลุงหวินคิดว่าน่าจะเป็นหญิงสาวมาหาลุงหวินก็สะดุ้งตื่นพร้อมกับกระโปกที่แข็งปังรอเผด็จศึกแต่มันไม่ใช่ครับเพื่อนๆเป็นคนยิงนกตกปลาเป็นคนออกมายิงหนูในช่วงเวลาค่ำคืนลุงหวินผิดหวังครั้งแล้วครั้งเล่าในค่ำคืนนั้นรอจนเช้าหญิงสาวก็ไม่มาครับเพื่อนๆน้องทรายไม่ได้มาตามสัญญาน้องทรายไม่ได้มาตามนัดครับเพื่อนๆน้องทรายเทลุงหวินตั้งแต่นัดแรกไม่ได้มาให้ลุงหวินจัดการไม่ได้มามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับลุงหวินลุงหวินก็รู้สึกผิดหวังนะครับแล้วก็ตัดใจไม่อยากจะพูดอะไรมากไปกว่านี้เหมือนกับเสียเหลี่ยมเด็กครับเพื่อนๆโดนเด็กหลอกเอาเงิน สามพัน ไปกินหมูกระทะกับเพื่อนนี่มันเสียเหลี่ยมรุ่นใหญ่อย่างเราเสียเหลือเกินลุงหวินคิดทำนองนั้นเลยนะครับเพื่อนๆแต่แล้วน้องทรายก็งัดมารยาหญิงออกมาหลอกลุงหวินอีกรอบโดยน้องทรายได้ทักเฟซมาหาลุงหวินแล้วก็บอกกับลุงหวินว่าวันนั้นหนูขอโทษเนื่องจากว่าหนูกินหมูกระทะเยอะไปแล้วมันรู้สึกจุกรู้สึกแน่นถ้าหนูไปมีอะไรกับลุงหนูกลัวว่าจะจุกเพิ่มกว่าเดิมหนูก็เลยไม่ได้ไปนี่คือคำปลอบใจที่น้องทรายมอบให้กับลุงหวินบอกว่ากลัวจุกกลัวเจ็บกลัวรับลุงไม่ไหวลุงหวินก็แอบอมยิ้มเล็กๆครับเมื่อหญิงสาวบอกว่าลุงหวินเก่งอย่างนั้นลุงหวินเก่งอย่างนี้กลัวว่าจะรับลุงหวินไม่ไหวอยากให้สภาพร่างกายพร้อมเต็มร้อยค่อยมาสู้ศึกกัน นี่คือคำหวานที่หญิงสาวโปรยมาโดยตลอดลุงหวินเองก็เลยให้อภัยหญิงสาวคนนี้ครับเพื่อนๆพอลุงหวินติดกับหญิงสาวนะครับหลงในคารมของเด็กอายุสิบเก้าความสัมพันธ์ของลุงหวินกับน้องทรายกลายเป็นความสัมพันธ์แบบคนยุคใหม่กลายเป็นความสัมพันธ์ผ่านโลกโซเชียลครับเพื่อนๆลุงหวินไม่ค่อยได้เห็นหน้าน้องทรายอีกเลยเป็นเพียงการทักทายมาพูดมาคุยผ่าน เฟซบุ๊ก เท่านั้นและสิ่งที่มันตามมารู้ไหมครับเพื่อนๆมันเป็นยังไงน้องทรายเองมักจะทักมาขอเงินกับลุงหวินอยู่บ่อยครั้งครับเพื่อนๆการทักมาแต่ละครั้งก็ไม่ใช่ว่าจะทักมาเปล่าๆนะครับเพื่อนๆมีสิ่งของสมน้ำหน้าคุณมาให้ลุงหวินด้วยนั่นก็คือภาพวิวครับเพื่อนๆเป็นการโชว์ล่องนมเป็นการโชว์แคมมีการเปิดวับวับแวมแวมมีการถ่ายอวัยวะเพศแบบซูมแบบใกล้ชิดแบบสามมิติแบบ ทรี ดี กันเลยทีเดียวลุงหวินเองเห็นแล้วก็ใจหวิวนะครับอยู่ดีๆหญิงสาวอายุสิบเก้าส่งภาพลับภาพหวิวมาให้ใครเล่าจะอดใจไหวครับเพื่อนๆขอเท่าไหร่ก็ให้เท่านั้นครับเพื่อนๆขอ สองพัน ก็ได้ สองพัน ขอ สามพัน ก็ได้ สามพัน ทีนี้การที่น้องทรายส่งรูปมาให้ลุงหวินบ่อยๆมันเกิดความชินชามันเกิดความน่าเบื่อครับเพื่อนๆจิ๋มอันเดิมนมอันเดิมเห็นจนแทบจะถึงมดลูกอยู่แล้วทั้งแหกทั้งปลิ้นลุงหวินเองก็ไม่ค่อยที่จะให้เงินน้องทรายในระยะหลังน้องทรายขยับสเต็ปเพิ่มเติมความหลอกลวงบอกว่าลุงเดี๋ยวลุงไปเปิดรีสอร์ทนอนรอเลยขณะนี้หนูกำลังอาบน้ำหนูกำลังล้างจิ๋มให้สะอาดเพื่อที่จะไปหาลุงไม่โกหกลุงอย่างแน่นอนพอเป็นแบบนี้ลุงหวินเองก็กระยิมยิ้มย่องครั้งนี้คงจะได้เผด็จศึกน้องทรายอย่างแน่นอนลุงหวินเองนะครับควบมอเตอร์ไซคันเก่งไปที่รีสอร์ทใกล้เคียงกับหมู่บ้านไปที่รีสอร์ทที่นัดหมายกันไว้ไปเปิดห้องนอนรอนะครับดูหนังโป๊เพลินๆกระโปกแข็งโป๊กนะครับเพื่อรอน้องทรายมาหาที่รีสอร์ทแต่จนแล้วจนรอดนะครับจนครบเวลาเปิดชั่วคราวสามชั่วโมงน้องทรายก็ไม่มาหาพอทักไปน้องทรายอ้างนั่นอ้างนี่บางครั้งบอกว่ารถเสียบางครั้งบอกว่าแม่อยู่บ้านแม่ไม่ให้ออกไปหาบางครั้งบอกว่าเพื่อนมาหาเดี๋ยวไปธุระกับเพื่อนก่อนแล้วก็ส่งรูปจิ๋มเดิมๆมาให้ลุงหวินเป็นรางวัลปลอบใจ นึกว่าจับฉลากกาชาดครับเพื่อนๆได้แต่รูปเดิมๆได้แต่จิ๋มเก่าๆลุงหวินเองผิดหวังครั้งแล้วครั้งเล่าบ่อยครั้งที่ลุงหวินขับรถออกจากรีสอร์ทด้วยคราบน้ำตาที่เปื้อนหน้าลุงหวินต้องแบกกระเจียวเก่าๆแบกกระเจียวเหี่ยวๆมาตำหมอยที่กระท่อมกลางสวนยางนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นมาตลอดระยะเวลาแรมปีครับเพื่อนๆมันสุดจะทนมันสุดจะกลั้นผู้หญิงอะไรหลอกครั้งแล้วครั้งเล่ามูลค่าความเสียหายจำนวนเงินที่ลุงหวินให้น้องทรายไปไม่ใช่น้อยๆครับเพื่อนๆรวมเบ็ดเสร็จประมาณ สามแสน บาทหมดเป็นแสนแขนก็ไม่ได้จับคำนี้คงเหมาะกับลุงหวินอย่างแน่แท้ลุงหวินเองนะครับถึงกับออกมาร้องขอความเป็นธรรมออกมาร้องกับสื่ออยากให้น้องทรายมาเคลียร์ใจครับเพื่อนๆว่าจะเอายังไงกันแน่ครั้นจะทิ้งไปดื้อๆมันก็ยังคาใจอยู่ไหนจะรูปที่เคยส่งมาให้ไหนจะคำหวานที่เคยแชทหากันความสัมพันธ์มันยังค้างคาครับลุงหวินเองอยากเคลียร์ใจกับน้องทรายการที่ลุงหวินออกมาเปิดเผยนะครับทำให้ชาวบ้านล้านตลาดรู้ทำให้คนในครอบครัวรู้ทางลูกสาวของลุงหวินยื่นคำขาดเลยบอกว่าถ้าลุงหวินยังคบหากับหญิงสาวคนนี้อยู่ทางครอบครัวจะตัดขาดจากลุงหวินไม่ให้ลุงหวินส่งเงินไปให้น้องทรายอีกแล้วดอกนี้ถือว่าเป็นความผิดพลาดถือว่าโดนเด็กหลอกก็แล้วกันอย่าไปมีความสัมพันธ์กับน้องทรายอีกเลยไม่งั้นอาจจะไม่เหลือแม้แต่กระท่อมกลางสวนยางอาจจะไม่เหลือแม้แต่ต้นยางสักต้นถ้าหากยังคบกับน้องทรายอยู่สุดท้ายแล้วนะครับนักข่าวเนี่ยก็พยายามติดต่อไปหาน้องทรายนะครับแต่ว่าติดต่อไม่ได้ครับเพื่อนๆน้องทรายเองนะครับเป็นนักเรียนอยู่ในจังหวัดอุดรนะครับน่าจะเข้าไปเรียนหนังสือน่าจะไปนั่งกินไอติมกับหนุ่มๆไปนั่งดูหนังอวตารกับเพื่อนๆนะครับปล่อยให้ลุงหวินนั่งกระเจียวแข็งอยู่ที่กระท่อมกลางสวนยางต่อไปนี่ก็คือเรื่องราวของลุงหวินนะครับถือว่าเป็นอุทาหรณ์สอนใจได้ดีนะครับชกข้ามรุ่นนะครับโดนเด็กหลอกหวังจะกินกระดูกอ่อนๆเคี้ยวดังกรุบๆสุดท้ายนะครับกระดูกติดคอไม่ได้จับแม้แต่แขนเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้หากผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยคำพูดใดคำพูดหนึ่งวาจาใดที่ไม่เหมาะสมกราบขออภัยไว้ณจุดนี้ด้วยขอให้เพื่อนจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับร่ำรวยเงินทองอย่าลืมไปกด ซับสไครบ์ ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระผมด้วยขอบคุณมากมายจากใจจริงช่อง Hello Test ขอบคุณครับผม